เจริญพร ญาติโยมและสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ อาตมาภาพมีเรื่องสำคัญที่อยากจะ กล่าวกับพวกเรา เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากๆเลย ก็คือเรื่องของจิตสุดท้าย เพราะจิตสุดท้ายนั้น เป็นสิ่งสำคัญยิ่งที่จะกำหนดภพภูมิในภพภูมิต่อๆไป วันนี้เราท่านได้เห็น วัดพระเจ้าเม็งราย การได้มาทำบุญที่วัดพระเจ้าเม็งราย หรือการทำบุญในที่ใดๆก็ดี ขอให้เราได้ จดจำ ระลึกถึง ในพระพุทธรูปก็ดีในบุญกุศลก็ดีให้ติดตาตึงใจไว้ในโสตประสาทของเรา เพื่อที่ว่าในวาระสุดท้ายของชีวิต ขอให้เราอย่าได้ห่วงใยสิ่งหนึ่งสิ่งใด ขอให้เรานึกถึงบุญกุศล นึกถึงพระพุทธรูป นึกถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้สิ่งเหล่านี้ได้ติดตัวและ นำจิตวิญญาณของเรานั้นไปสู่ ภพภูมิที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นจิตสุดท้ายเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ เป็นจิตที่บริสุทธิ์ และเราไม่พึงที่จะวิตกกังวลห่วงใยในเรื่องใดๆนึกถึงบุญกุศลอย่างเดียวคุณโยม เจริญพร